ให้กินนำแหน่ ให้พ่อกินนำแหน่ พ่อขอกินด้วยหน่อย ป๊าด เป็นตาแซ่บแท้วะ คือเป็นตาแซ่บแท้ ให้กินนำแหน่ ได้บ่ หือพะนะ คือหือ คือหือ ให้ซิมแหน่ได้บ่ ซิมอันนี้ก็ได้เนี่ย ซิมตอนนี้ก็ได้ หืออีกแล้ว ซิมอันนี้ก็ได้ ซิมแหน่ ซิมแหน่ โอ้ หงายหลัง หงายหลัง เกือบมันหงายหลัง
อันนี้ฮะ
อร่อยไหม ให้พ่อซิมบ่น่ะ สิแกะให้ ต้องให้ซิมพร้อม ต้องอร่อยแน่ๆ เลยเนี่ย มา น้องมาดากินดีปะเนี่ย ต้องอร่อยแม่นบ่ อร่อยบ่
อร่อย
เย็นบ่ โอ้ ยังปีโป้อยู่ เหลืออยู่ เหลือปีโป้อยู่ ให้กินนำแหน่ ได้ไหม
ไม่ได้
เอา ไม่ได้พะนะ